เลยว่าพ่อใหญ่อาจสิบ่เคยได้ยิน โลกทั้งหลายมันก็ถ้าสอดซ่องใต้โต๊ะเฮ็ดหยังก็ง่ายนั่นเด้ บัดนี้เฮาก็อุทิศบุญใต้โต๊ะคือกัน แบบว่าพวกใดที่มาภาวนาอยู่นี่ เวลาบางที่ตายไปในขณะนั้นอาจสิหลงลืมสติบ่คิดถึงคำบริกรรมภาวนาบ่คิดถึงสิ่งที่ตัวเองเคยปฏิบัติไว้ไปอยู่ในเมืองยมโลก เดี๋ยวพญายมสิเป็นผู้เตือนเองดอก มึงมาหยังนี่ มึงเคยภาวนาอยู่หันอยู่นี่ไปถ้าแม่ตามทางมึงคิดถึงปั๊บไปเลยเด้ นั่นแหละเรียกว่าใต้โต๊ะ นายนิรบาลมาเห็นเอาผู้นี้ก็เคยได้บุญนำตัว เจ้ามาหยังนี่ไปพุ่นถ้าแม่นี่เขาสิเตือนเฮาแม่นบ่ล่ะ มีอยู่วัดวัดหนึ่ง กรรมการวัดสองคน เป็นผู้จัดการเงิน แต่ในสมัยนั้น กระเบื้องมันสิอยู่ในราคาแผ่นละ6 บาท กระเบื้องมุงโบสถ์ตะกี้บ่ได้แผ่นใหญ่ได้ดำคืบนี่เนาะ สั้นๆนี่เขาเรียงเรียงเรียงกัน บัดนี้ <coughs> จัดงานนี่ยังแล้วเรียบร้อยแล้ว ผ้าป่าหรือกฐินนี่แหละ ก็รวมเงินกันแล้วว่าให้ไปซื้อกระเบื้องมุงหลังคาโบสถ์ ทางสองคน ว่ากระเบื้องนั้นราคา12 บาทเพิ่นบอกสิโกงกินแม่นบ่ล่ะบัดนี้ก็ได้รับเงินตามจำนวน12 บาท ไปฮอดก็ไปจ่ายทางร้านเขา6 บาทมันราคา6 บาท บัดนี้ถ้าที่กล่าวถึงแล้วมัน200 ปีแล้วเด้นี่ อันนี้เกิดเรื่องที่เกิดขึ้นอยู่วัดในกรุงเทพดอก ในกรุงเทพ ก็เลยถามว่า ที่แรกแต่งตัวดีๆเป็นมัคคทายกวัดทั้งสอง บัดนี้จังใดจังว่าโตแดงขึ้นแดงขึ้นแดงขึ้นเกิดว่ามีไฟพุ่งออกจากร่างกาย ก็เลยถามว่าเอ้าเป็นอิหยังนี่ ที่แรกคือมาดีๆงามๆอยู่ ตอนแรกก็ตั้งใจจิตดีอยู่ว่าสิมาทำบุญกับวัดโดยการที่เป็นเวยาวัจกรมั่งเวยาวัจไมมั่ง เป็นผู้ประกาศทางบุญกับเป็นผู้ชักชวนทางบุญนะ แต่ว่าเงินมันหลายเข้าหลายเข้า มันเห็นแล้วมันเลยเกิดความโลภก็เลยพากันหัวดีว่าซั่นนึกว่าเจ้าของหัวดี ที่ไหนได้กินเงินวัดแบ่งกันผู้ละครึ่ง ตัวพระเพิ่นนั่น ว่ากระเบื้องแผ่นละ12 บาทก็เลยมาอยู่ได้200 กว่าปีแล้วว่าซั่นแซ่บบ่วะให้ของไผของมันเด้อบอกแก้กันบ่ได้แนวนี้ต้องแก้เองเป็นหนี้สงฆ์เป็นของสงฆ์แถมสมตัวเพิ่นว่ากระเบื้องแผ่นละ12 บาทตะกี้มัน6 บาท โอ้ผมบ่คิดว่ามันสิเป็นจั่งซี้ว่าซั่น ก็นี่แล้วมันก็คิดได้เมื่อภายหลังสิแก้ให้จั่งใดมันแก้บ่ได้เด้นี่ว่ะพวกเจ้านี่ บุญอิหยังอุทิศเข้าไปให้มันก็บ่ถึงมันก็เอาบ่ได้ เพราะว่ากินหัวบุญแล้วอันดอก <laughs> กินซะบาดนี้นะก็เท่านั้นแล้วให้แล้วก็สลายโตไป หมายความว่า เขาก็ต้องการบุญจากเฮานั่นเอง เขามาขอความช่วยเหลือ ขอบุญให้แน่ซอยแน่หวังพึ่งพาจังซี่นะ ก็เลยว่ามันซอยบ่ได้นี่อุทิศให้หลายเทื่อแล้วมันก็เอาบ่ได้อยู่ว่ะก็มึงกินบุญเราเด้สันหัวบุญมันโอ้ยได้แต่ให้ นั่นแหละบาดนี้เฮามากล่าวเปรียบเทียบเท่าซุมื้อนี้ที่ว่า จัดบุญกฐินบุญพระเวท บุญผ้าป่าอิหยังก็แล้วเถอะที่ว่าเอาเงินพากันเอาเงิน ในซองนั่นไปหาซื้องัวซื้อควายมาฆ่าซื้อหมูมาฆ่า ซื้อเป็ดซื้อปลาซื้อหอยแมงภู่ ซื้อหอยแครง ซื้อเหล้าแล้วก็จัด จ้างงานมหรสพต่างๆจ้างหมอลำจ้างหนังคิดเบิ่งเอานี่ เนี่ยบาปบริสุทธิ์ล้วนๆเลย คือบ่มีบุญปนนั่นแหละเอิ้นว่าบาปบริสุทธิ์ บุญน้อยหนึ่งปนก็บ่มีเลยเด้อ ผิดเบิดเลยทั้งห้าอันนั่น <laughs> คิดเบิ่งเอาดีๆพวกนี้ ขนาด เขาก็ทำตามพิธีถือแต่ว่านี่จิตโกงของพวกนั้นก็ยังเป็นไปขนาดนั้นอันนี้บ่จักหยังด้วยพากันเฮ็ด ไปทั่วทีทั่วแดนคิดเบิ่งว่ามันสิได้รับขนาดใด มันก็บาปก็ตั้งแต่เริ่มว่าสิเอาหยังงั้นเฮาพุทธ เอาหมอลำคณะใดนะไปจั่งซั้นเอาหนังเนาะ บัดนี้เอางัวจักโตเอาควายจักโตก็ว่าไปเอาหมูจักโตก็ว่าไป เอาเหล้าเท่านั้นเท่านี้ ผิดเบิดทุกอย่างเลยเบิ่งดูคิดว่าสิได้บุญอยู่บ่ ประเพณีมันบ่ได้ไปรับกรรมนำพวกเจ้าเด้เฮ็ดไว้แล้วเจ้าของจิตใจพวกเจ้าของคิดเองเฮ็ดเองเป็นเอง บ่ได้เข้าใจที่พระเพิ่นสอน อันผู้อยู่ในวัดนั่นก็บ่ได้ศึกษาหยังเด้อันผู้พาหมู่เฮ็ดพร้อมหัวหน้าใหญ่มันนั่น <laughs> ด้วยความรู้เท่าบ่ถึงการ เคยพากระทำตามกันมาสืบต่อกันมา คิดว่าเป็นประเพณีเป็นเรื่องถือ ถ้าผู้เพิ่นฮู้เพิ่นเห็นเพิ่นบอกบ่เชื่อว่าเพิ่นบ้า บ่เบิ่งบ้านเบิ่งเมือง กูจะเบิ่งจั่งใดบ้านเมืองสูมันเป็นเมืองนั้นเมืองนรกบ่เอานำเด้แนวนั้น ถ้าสอนถูกต้องแล้วก็บ่ว่าเฮาบ่ถูกต้อง เป็นจั่งซั้น อันหนึ่งให้เอาไปคิด ถ้าเฮารู้แล้วเห็นแล้วเฮาแม่นบ่เห็นก็สร้างถ้ารู้แล้วจั่งซี้ให้พยายามพากันพิจารณาเปรียบเทียบเบิ่งจริงหรือบ่จริงคำว่าบุญนี่ เกิดความสงบสุขเย็นใจบ่ เกิดความรุ่มร้อนบ่ มีทุกข์ภายในภายหลังบ่นี่คิดเบิ่งเอาโลดเปรียบเทียบเอา บุญในลักษณะนั้น แห่พระเวทจั่งซี้ เอา รถแห่บึ้ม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  เป็นบุญบ่ พวกเจ้า ในเมื่อคำว่าบุญแปลว่าสงบ แปลว่าเย็น เห็นบ่ล่ะ แห่ฟ้อนเด้งเด้ากันอยู่พอส่ำนั้น ตีกันไปนำทางก็มี จูดบั้งไฟ จี๊ดจี๊ดแจ๊ดแจ๊ด เยอะแยะมากมาย ระแวดระวังเอา เด็กน้อยล้มปากแตก มีเบิดนั่นแหละ สารพัด บ่ได้เป็นบุญจักเม็ดเด้อนะ มีแต่บาป มีแต่ความเร่าร้อน ยามแลงมาก็เต้นหมอลำต่อนะ ตีกันในงาน บางหม่องโยนระเบิดใส่กัน ยิงกัน เที่ยวแต่สิจูงลูกหลานหอบสาดแล่นอย่างเดียว พวกสิไปก็ดีเนาะ นี่คือความเป็นจริงที่เฮาเทียบเบิ่งระหว่างที่เว้าออกไปนี่กับความเป็นจริงซุมื้อเฮาประสบพบเห็นจริงหรือบ่จริง กับเฮามานั่งภาวนาอยู่นี่ สงบดีบ่ นี่แหละบุญ บุญแปลว่าสงบ แปลว่าเย็น ก็ไอ้นี่แหละ บ่เห็นว่าสิไปลงทุนแห่อยู่ไส บ่ได้มีกรรมการมาเถียงกันโวกเวกโวกวาก เบิกค่าน้ำมันไป 5 กิโลนี่ 2,000 พุ้นเด้ ค่าน้ำมันเขาเนาะ อย่าลืมเด้ บาปเด้ บ่ได้แม่นธรรมดาเด้ ทำท่าแล่นพิมพ์ซองหม่องหั้นหม่องนี้ โอ้ย ยาก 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 แต่สุดสิไปเฮ็ด เฮ็ดหยังแต่มันยาก บัดพระป่าเพิ่นพาเฮ็ดของง่ายๆ กันบ่เอา ว่าเป็นบ้า พุทธเจ้าก็เกิดในป่าเด้อ ตรัสรู้บรรลุธรรมกันในป่าเด้อ สอนธรรมะก็สอนในป่านะ บ่ได้แม่นเด้อว่าสิไปบรรลุอยู่ในเมือง เกิดในเมือง ไปเพิ่นก็ไปเฉพาะลำพังพระองค์เดียวเด้เป็นส่วนมาก หลังๆ อยู่ได้จั่งมีพระอุปัฏฐาก คือว่าอานนท์นะ ส่วนมากมันจะไปจั่งซั้น บ่ได้มีพิธีรีตองอิหยังเด้ ผู้ใดมาถวายหยังแล้วก็ เวลาฉันนั่งฉันเอาโลดเด้ บ่ได้ยถาสัพพีคือซุมื้อนี้เด้ แต่ผู้ใดขอพรนำเพิ่นก็เอวังโหตุ นั่น ถ้าอันใดสิได้ เพิ่นเห็นแล้วว่าบุญผู้นั้นเฮ็ดไว้จั่งซี้ เพิ่นสิบอก จงเป็นเช่นนั้นเถิด เอวังโหตุ ถ้ามันบ่เป็นตามที่เขาขอ เพิ่นก็สิเว้าอีกแบบหนึ่ง อายุ วัณโณ สุขัง พลัง เท่านั้นแหละ บ่ได้มียะถาวาริวหาดอก คำให้พรนี่ แล้วแต่องค์ใดสิให้ สิ่งใดที่เป็นคติคำสอนนั่นเองพร บ่ได้แปล บ่ได้แม่นคือซุมื้อนี้เด้ แล้วแต่องค์ใดสิให้ บางองค์ อัคคโต เวปสันนานัง อัคคังธัมมัง วิชาณตัง ก็ว่าไป พูดถึงธรรม พูดถึงพระพุทธ พูดถึงหยังก็ว่าไป ผู้ปฏิบัติตามได้ดีแล้ว เป็นผู้ประเสริฐอย่างยิ่ง นั่น เฮาก็เอาไปฝึกเอา ลักษณะนั้น อันมื้อนี้ แต่งขึ้นมาใหม่ซื่อดอกที่จริงแล้วแต่เพิ่นสิให้ไป แท้ที่จริงแล้วคำว่าพรของเพิ่น คือให้ข้อคิด ให้แนวทางการดำเนินชีวิตต่างหากล่ะ บ่แม่นเป็นพิธีแบบนี้ เพิ่นไปบิณฑบาตจั่งซี้ เพิ่นเห็นหม้องใดเหมาะสมเพิ่นก็นั่งลงฉันโลดเด้ บ่ได้มาแบบนี้ดอก หลังจากเพิ่นชราภาพลงไปแล้วก็จั่งมีเด้แนวมื้อนี้ตามส่งภายหลัง พระบางองค์เพิ่นสิบ่รับอาหารที่ตามส่งภายหลังคือมาส่งในวัดนั่นนะ ตามเลื่อนว่าตามส่งภายหลังเพิ่นเอาเฉพาะอาหารบิณฑบาต ถึงขั้นว่าอธิษฐานตลอดชีวิต ป่วยอยู่ปานใดก็สร้างใส่รถเข็นไปบิณเอา นะเป็นจั่งซั้นเด้ ยกตัวอย่างคือหลวงปู่มั่นเฮา บิณฑบาตฮอดมื้อสุดท้ายเอ้า เขาหามมายังบิณฑบาตอยู่นอนแข้งระแงงเอาบาตรมาใส่ฮอดนั้นบิณขนาดสันบ่ได้ ยอดที่สุดผู้ใดสิรักษาได้สมบูรณ์บ่มีอีก สิเว้าในพุทธกาลคือพระมหากัสสปะ พระมหากัสสปะได้เบิด13ข้อโอ้ยเงิดหลาย <laughs> เงิดขนาดเลย แค่เพิ่นสิเอาหัวชะโงกเข้าไปตามเสื้อข้ามือบาทนี่บ่มีเลย พุทธเจ้านั่งอยู่ทางในก็สร้างบอกกัสสปะมาฉันกับเราท่านแก่แล้วให้มาอยู่ในเมือง เพิ่นบอกบ่เอาทันทีเลย เป็นหยังโดยเหตุผลหยังคือบ่เอาเพราะว่าสบายจะเป็นคติเป็นตัวอย่างเป็นแบบแผนแปลนผังไปในภายภาคหน้าให้กับกุลบุตรแม้นเขาสิเฮ็ดได้ครึ่งนึงก็ยังดีพระเจ้าข้า พุทธเจ้าบ่ได้ว่าโอ้ยมึง เย่อหยิ่งจังซั่นจังซี่บ่ว่าเด้ โอ้ยดีละดีละคือสาธุสาธุสาธุสามเทื่อพุ่นเพิ่นเว้า เพิ่นจังว่าเป็นผู้เลิศทางธุดงควัตร13ข้อ เป็นตะเงิดหลายก็จังว่าเฮ็ดได้เบิด <laughs> หลวงปู่มั่นเฮา ก็บ่ได้ถึงคือเพิ่นแต่ว่าถือว่ายอดมากในปัจจุบันนี้นะ เมื่อศึกษาโดยละเอียดแล้วโอ้ยบ่ได้สู้หลวงปู่มั่นจักองค์ในปัจจุบันนะ เลยเป็นแบบอย่างมาให้พระลูกพระหลานพระเหลนพระหล่อนไปเรื่อยๆนั่นแหละ อย่างน้อยๆได้2ข้อ3ข้อก็ยังดีเว้ยนะ เป็นจังซั่นนี่แหละจังว่าเพิ่นว่าพระป่าเขาเจ้าปฏิบัตินำกัน ส่วนมากคือได้บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ทั้งหลายนี่ก็มีแต่พระป่าเด้ล่ะ พระบ้านก็เก่งหวยแล้วเนาะ เส้นเลขกันเถียงกันเวลาเขามาทวง <laughs> เล่นมวยเฮ้เฮ้อยู่จังแบบอีหยังกัน <laughs> มีเบิดเด้ จังว่ามันเห็นมาหลายแล้ว เล่นมวยแน่ซื้อหวยแน่ เบิ่งหนังโทรทัศน์พัดลมตู้เย็น กินอยู่เบิดมื้อเบิดคืนอยากกินหยังกินในตู้เย็นนั่นแหละ ของกินจั่งซี้ก็บ่ได้กะปิเด้ เอาเลย ฟาดเลย ที่จริงเพิ่นให้กะปิ ของกิน ก็อันฉันในถ้วยในจานบ่ตำหนิ อันนั้นได้ แต่ว่าต้องกะปิก่อน การกินอาหารก็บ่สำรวมจั่งซี้นะ ฉีกขาไก่ แห่นในข้าวโพด แห่นหมากม่วงจั่งซี้บ่ได้เด้ ต้องเฮ็ดหั่นเป็นตอนๆ เด้ เป็นคำๆ คำๆ ส่วนมากพระป่าเพิ่นฉันข้าวประมาณ 8-9 คำเท่านั้น อิ่มละ ที่เหลือก็กินน้ำลงไปมันก็พอดีกันแม่นบ่ ของเฮากินให้ตายก็ตายเลย <laughs> กินหลาย กินหลาย จั่งว่าเขาเจ้าก็ได้ย้อนเขาเจ้าปฏิบัติเอา พวกเฮาก็ได้แต่นำธรรมแนวคำสอนเพิ่นมาบอก เฮ็ดบ่ได้ดอก เฮ็ดได้ส่ำนี้แหละ แต่ถ้านำเรื่ององค์นั้นองค์นี้มาเว้าพวกเจ้าฟังล่ะเด้อ <laughs> เอาล่ะ พอเมือ